สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ บริเวณจุดของพื้นที่ Airport Link ครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นี่ผมจะ พาทุกท่านนะครับมาเดินสำรวจบรรยากาศบริเวณโซน พื้นที่ของ Airport Link นะครับภายในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็ตรงจุดตรงนี้เนี่ยก็จะมีจุดทางลงครับที่จะไปยังชานชาลานะฮะ นะครับจุดทางลงนี่ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับทางลงตรงนี้แล้วก็ด้านล่างนี่ก็จะเห็นพวกบรรดาผู้โดยสารมากมายนะครับ ที่กำลังรอรถไฟฟ้า Airport Link นะครับเพื่อที่จะเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆนะฮะก็จะมีทั้งสถานีลาดกระบัง สถานีบ้านทับช้าง สถานีหัวหมาก นะครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่บริเวณใจกลางเมืองคือสถานีพญาไทนะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุด บริเวณทางออกที่1นะครับเพื่อที่จะเข้าไปยังจุดของสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ แล้วก็เดินย้อนกลับไปนี่จะเป็นทางออก2ครับจะไปทางโรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะฮะนี่ครับจุดทางออกนี่ก็จะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับ นี่ครับตอนนี้นี่ผู้โดยสารนี่ก็ เดินทางมาจาก Airport Link นะครับ มาถึงที่สถานีสุวรรณภูมินะฮะ นี่ก็จะใช้บริเวณจุดทางขึ้นตรงด้านนี้อ๋อตรงนี้นี่เป็นจุด บันไดทางขึ้นนะครับ ส่วนทางลงนี่รู้สึกว่าจะอยู่ทางด้านนี้นะฮะจะอยู่คนละฝั่งกันนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางลง นะฮะส่วนด้านนี้ก็ จะเป็นทางขึ้นนะครับเนี่ยครับผู้โดยสารก็ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้งพวก คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็พวกบรรดาผู้โดยสารที่จะ เดินทางด้วยสายการบินต่างๆนะฮะ ตอนนี้นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาใกล้ 5 โมงเย็นนะครับ ก็เหลืออีกประมาณราวๆ5 นาทีนะนี่ก็จะใกล้ 5 โมงเย็นแล้ว ส่วนด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุด จำหน่ายตั๋วโดยสารนะครับ ของที่สถานีสุวรรณภูมินะฮะ เป็นจุดจำหน่ายตั๋วโดยสารของ Airport Link นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่จะซื้อกับพวก บรรดาพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็จุดทางเข้ามายัง ชานชาลาของ สถานีสนามบินสุวรรณภูมิก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็สามารถซื้อได้กับทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ สามารถซื้อได้กับตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับ ถ้าเดินทางในราคาใกล้สุดเนี่ยไปสถานีลาดกระบังเนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ 15 บาทนะครับ ส่วนอัตราสูงสุดนะครับจาก สถานีสุวรรณภูมิไปยังสถานีพญาไทเนี่ยรู้สึกว่า น่าจะไม่เกิน 50 บาท น่าจะราวๆ 45 บาทนะฮะ นี่ครับตอนนี้นี่ก็ผมก็พาเดินดูบรรยากาศ บริเวณจุดของพื้นที่ Airport Link นะครับตอนนี้นี่ผมยังไม่ได้ แตะสแกนตั๋วออกจากจุด บริเวณ Airport Link นะครับ ตอนนี้ก็เดินชมบรรยากาศบริเวณด้านภายในกันก่อนนะฮะ ก็ผมเดินทางมาจาก Airport Link ตรงสถานีลาดกระบังนะครับมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็ตอนนี้นี่ก็เดินถ่ายคลิปบรรยากาศจากด้านในนะเดี๋ยวผมจะใช้จุดทางออกตรงด้านหน้านี่ครับเพื่อที่จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศในโซนอื่นๆนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็น รู้สึกน่าจะเป็นจุดทางขึ้นนะครับ ตรงนี้นี่ก็ไม่มีผู้โดยสารมาเลยนะครับบรรยากาศนี่ก็ดูค่อนข้างจะเงียบอยู่เหมือนกัน เนี่ยตรงนี้นี่มีเป็น ที่พักที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับเป็นที่พักแบบชั่วคราวนะฮะ เป็น sleeping box sleeper box นะครับ ที่นอนแบบลักษณะเหมือนกล่องนะครับเนี่ยครับ sleep box and storage 24 hour luggage storage service นะครับ บริการเก็บสัมภาระแล้วก็ที่นอนนะครับตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะใช้บริเวณจุดทางออกตรงนี้ครับเพื่อพาทุกท่านเนี่ยไปชมบรรยากาศยังส่วนอื่นๆกันต่อครับ เอาครับตอนนี้นี่ผมออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นี่ก็จะพาทุกท่านชมบรรยากาศบริเวณส่วนอื่นๆนะครับบริเวณ พื้นที่ Airport Link ที่สุวรรณภูมินะ เนี่ยครับเดี๋ยวมาเดินดูบรรยากาศนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับสำหรับพื้นที่บริเวณโซนตรงนี้นะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะผมจะไม่เดินเข้าไปบริเวณพื้นที่ของสนามบินนะครับที่จะ มีเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับมีผู้โดยสารจำนวนมากตรงนั้นเนี่ย ก็จะเน้นพื้นที่หลักๆก็ตรงจุดของ Airport Link นะครับตรงนี้เป็น Boxtel นะครับเนี่ยครับให้บริการห้องพัก นะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ 24 hour service นะครับ แล้วก็มี reception ตลอด 24 ชั่วโมงนะ ความสะอาดนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารสามารถมา walk in ได้เลยนะครับมีเวลาเช็คอินเช็คเอาท์นะครับ เนี่ยครับห้องพักของ Sleeper Box ที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะมีประตูอย่างดีเลยนะครับ ดูค่อนข้างจะเป็นสัดส่วนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหมายเลขห้องต่างๆนะ ตรงนี้นี่เป็นห้อง 20 นะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นห้อง 19 18 นะ นี่ครับไล่ไปตามห้องเลย15 16 17นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น14นะฮะ เนี่ยครับ ภาษาอังกฤษนี่ก็คือ Boxtel นะฮะ อยู่ชั้น B นะครับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ เนี่ยมี Wi-Fi ฟรีนะครับ เนี่ยแล้วก็มี Facebook แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็อีกฝั่งด้านหนึ่งนี่ก็จะมีเหมือนกันนะครับ เป็นห้องพักที่สนามบินสุวรรณภูมิครับส่วนจุดติดต่อเนี่ยจุดประชาสัมพันธ์นี่รู้สึกว่าจะอยู่ทางด้านนี้นะฮะ สำหรับใครที่จะมา ติดต่อพักนอนนะครับแต่ราคานี่รู้สึกว่าก็น่าจะ แพงอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยตรงพื้นที่ติดต่อตรงด้านนี้นะฮะ ก็ที่สนามบินสุวรรณภูมินี่ก็จะมีผู้โดยสารนี่มาใช้บริการกันเยอะทุกวันนะครับ แล้วก็เข้าช่วงปลายปีแบบนี้ก็เป็นช่วง high season ของประเทศไทยนะ เป็นฤดูท่องเที่ยวแล้วพวกบรรดาผู้โดยสารนักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ก็ เดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิกันค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตรงด้านนี้นี่ก็ไม่ใช่เป็น Boxtel นะครับเป็นลักษณะ คล้ายๆกับแคปซูลนะครับที่นอนแบบนี้ก็ผมก็เคยไปนอนนะฮะ เคยไปนอนที่กัวลาลัมเปอร์ในประเทศมาเลเซียแล้วก็ที่ มะนิลาในประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็วิธีการเปิดเนี่ยจะใช้การสแกนบัตรนะครับเนี่ยแตะตรงนี้นะครับ อ๋อรู้สึกว่าจะมีที่ให้แตะนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้นี่ก็จะเป็น บันไดทางขึ้นนะครับสำหรับคนที่นอนอยู่ชั้นด้านบนนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดชั้นด้านล่าง นะครับ ก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นกฎนะครับห้ามรบกวนนะครับห้ามส่งเสียงดังนะฮะห้ามสูบบุหรี่ก็แตะตรงนี้นะครับสำหรับ การสแกนบัตรนะครับ card here นะ นี่ครับก็รู้สึกว่าจะมีเป็นทั้งสิ้น6ห้องด้วยกันนะฮะ ชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง อ๋อตรงนี้นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นกระเป๋าสัมภาระ ของผู้โดยสารนะครับโอ้ค่อนข้างจะใบใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ เป็นส่วนใหญ่นี่จะเป็นกระเป๋าลากนะฮะ อ๋อจุดฝากสัมภาระนะครับเนี่ยครับ Luggage Delivery Storage ส่วนลงสีส้มๆนี่ก็เป็นจุด รับแลกเงินนะครับร้าน Super Rich นะครับ ก็เขาว่ากันว่าราคาเรทนี่ค่อนข้างจะดีนะสำหรับ Super Rich นะครับ ก็สามารถแลกได้หลายสกุลเงินครับเงินบาทเงินดอลลาร์เงินยูโร นะครับเงินดอลลาร์สิงคโปร์เงินหยวนเงินเยนญี่ปุ่นนะฮะ เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวนี่มาแลกเงินกันค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นของ K-Bank ครับของกสิกรนะครับ ก็เป็นจุดรับแลกเงินเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูอัตรานะครับ เนี่ยเงินดอลลาร์ เงินหยวน เงินเยน เงินยูโรนะครับ เงินฮ่องกง สิงคโปร์นะครับ เงินวอนของเกาหลีนะครับ เงินปอนด์นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของฝั่ง Super Rich นะครับ Happy Rich นะครับเนี่ยก็จะมีร้านรับแลกเงินติดๆกัน 3 ร้านนะครับ Super Rich Happy Rich แล้วก็ ของกสิกร K-Bank นะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งครับ ไว้สำหรับรับฝากสัมภาระนะครับ Luggage Service ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ มีบริการ wrap กระเป๋านะครับ 120 บาท จัดส่ง Delivery นะฮะนะครับ ราคาติด 1 อันนี้ฝากสัมภาระนะวันเดียว 100 บาท 7 วัน 500 บาท 15 วัน 1,000 30 วัน 2,000 นะ ตรงนี้นี่เป็นร้านขายพวก บรรดาซิมการ์ดนะฮะ FedEx นะครับ เดินไล่ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะฮะ ส่วนโซนตรงนี้นี่ก็เป็นพวก ร้านขายเครื่องดื่มนะครับ เป็นชาแล้วก็กาแฟนะครับ มอนเต้ครับนะฮะ ก็มีเมนูหลากหลายนะครับ ตรงนี้ก็จะขายพวกซิมการ์ดของ Tourist SIM นะครับ ซิมการ์ดของ True นะครับ เป็น 5G นะฮะ ขายแก่พวกบรรดานักท่องเที่ยว ตู้กดเงินนะครับ ตรงนี้เป็นบริการตั๋วเครื่องบินนะครับ วีซ่านะฮะ Air Ticket นะครับ ก็ จะมีวีซ่าเวียดนามนะ มีเป็น VIP รถบัสเรือโดยสารนะฮะ ไปพัทยาไปหัวหิน ภูเก็ตกระบี่นะฮะ ไปโซนภาคใต้นะฮะ นี่ตรงนี้ก็เป็นร้านขายชาเหมือนกันครับ มีขนมด้วยนะ Super Rich Mastercard นะฮะ
ซิมไป
เนี่ยครับก็ เดินมาดูจนสุดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดทางที่จะเดินเชื่อมเข้าไปยังตัวสนามบินพวกอาคารผู้โดยสารนะครับ เนี่ยก็จะใช้บริเวณจุดทางเดินตรงนี้นะแล้วก็น่าจะใช้บริเวณจุดทางเดินทางด้านซ้ายเนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมไปยังอาคารผู้โดยสารแล้วก็พื้นที่ส่วนอื่นๆภายในสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็นี่เป็นบรรยากาศส่วนหนึ่งนะที่ ผมถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดที่ผู้โดยสารเนี่ย มาซื้อตั๋วโดยสารกับตู้จำหน่ายอัตโนมัติ เพื่อที่จะเดินทาง ใช้บริการของรถไฟฟ้า Airport Link นะฮะ เนี่ยครับก็คงจะถ่ายบรรยากาศให้เห็นกันประมาณหนึ่งนะครับเนี่ยครับ ก็เดินชมบรรยากาศกันมาพอสมควรนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก ร้านขายชานะครับ ร้านขายเครื่องดื่มนะฮะ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศพื้นที่บริเวณโซน Airport Link ครับที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็บรรยากาศก็คึกคักในทุกๆวันนะฮะเพราะว่าเป็น สนามบินหลักของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงปลายปีเป็นช่วง high season นะครับ จะมีนักท่องเที่ยวนี่ก็ มา เที่ยวแล้วก็มาเดินทางที่สนามบินสุวรรณภูมิกันค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยครับผู้โดยสารก็มีหลากหลายนะฮะ หลากหลายเชื้อชาติเลย เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศการเดินสำรวจพื้นที่บริเวณ Airport Link ครับที่สนามบินสุวรรณภูมิก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ